อีกมิติหนึ่งที่มีคนร้องให้ตั้งข้อสังเกต
อืม
แล้วก็อาจจะนำไปสู่การตรวจสอบต่อไป ถ้าได้ก็ดีเหมือนกันค่ะ คุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาค่ะ โพสต์ข้อความใน
ครับ
Facebook นะคะ คืออันนึงที่คุณสมชายเรียกร้องบอกว่า นักวิชาการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องตรวจสอบ DNA ของข้าวค่ะ ว่าเนี่ยเป็นข้าว 10 ปีจริงหรือเปล่า เพราะว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีการเอาข้าว ปะเอาข้าวที่ออกมาโชว์เนี่ยไม่ใช่ข้าวที่อยู่ในโครงการจำนำข้าวอ่ะ เพราะมีคนตั้งข้อสังเกตแบบอาจจะสังเกตเห็นกระสอบ ที่เขาดูมองลงไปที่กองกระสอบแล้วพบว่าเอ๊ะบางกระสอบมันดูใหม่ๆอ่ะ มันดูเป็นแบบไม่ใช่กระสอบ
อืม
ที่มันเก็บไว้10 ปีอ่ะ เพราะกระสอบที่เก็บไว้10
ครับ
ปีมันจะมีลักษณะของความเปื่อยยุ่ย มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือก็ตั้งข้อสังเกตนะคะอันนี้ประเด็นหนึ่งแต่อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจของคุณสมชายแสวงการก็คือว่า คุณสมชายแสวงการให้ตั้งข้อสังเกตว่า ก็ให้ตรวจสอบ ขบวนการทุจริตจากการประมูลข้าวทั้ง2โกดังค่ะ ว่าเมื่อมีการประมูลข้าวไปแล้วอย่างน้อย 2-3 ครั้งคือเมื่อปี 57 58 แล้วก็ปี 63 ใครเป็นผู้ประมูล คนประมูลเนี่ยเป็นเจ้าของโกดังที่รับฝากข้าวเองใช่หรือไม่
ครับ
เหตุใดไม่รับมอบข้าวหรือมีการหมุนเวียนข้าวในโกดัง เรื่องนี้ตรวจพิสูจน์ DNA และตรวจอายุของข้าวได้
อืม
ทำไมอคส.จึงยังจ่ายค่าเช่ามาตลอด 10 ปีและไม่นำออกประมูลให้เสร็จสิ้นมาโดยตลอดมีการทุจริตกันหรือไม่อย่างไรใครรู้เห็นร่วมขบวนการบ้างอันนี้เป็นประเด็นที่คุณสมชายแสวงการอยากให้มีการตรวจสอบนะคะแล้วก็อยากให้หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมทั้งปปช.อัยการศาลยุติธรรมจับตาเฝ้าติดตามการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดด้วยเหตุที่มีข่าวว่าทีมกฎหมายการเมืองในขบวนการทุจริตจำนำข้าวจะบิดเบือนสร้างพยานหลักฐานใหม่เพื่อขอรื้อฟื้นคดีหรือไม่
ครับ
หรือเพื่อดิสเครดิตกระบวนการยุติธรรมไทยที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มีคำพิพากษาเด็ดขาดไปแล้วถึง2ชั้นศาลฎีกา อันนี้เป็นประเด็นที่มีคนมองข้ามช็อตไปแล้ว ว่าการออกมาพลีชีพในครั้งนี้ของคุณภูมิธรรมเนี่ยคือเขาก็มองเชื่อมโยงกันไปว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของคดี
อา
ที่เคยตัดสินไปแล้วแล้วก็อาจจะนำไปสู่ เรื่องที่เกี่ยวกับการจะพาคุณยิ่งลักษณ์กลับบ้านหรือไม่อันเนี้ยคนที่เขามีการวิเคราะห์กันไปก็มองไปถึงประเด็นนี้นะคะอันนี้เป็นประเด็นการเมือง
อื ม อืม
ที่มีการแบบ มองเชื่อมโยงไปกับเรื่องนี้ซึ่งที่ทางคุณพิชัย คุณพิชิตขออภัยคุณพิชิตบอกว่าอย่าไปมองเรื่อง จำนำข้าวว่าเป็นเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องการเมืองไม่ใช่เนี่ยนะคะก็อันนี้ก็เป็น
เมือง อา
เรื่องของข้าวแต่อันนึงนะที่อยากให้ตั้งข้อสังเกต คือ ไม่มีใครอยากกินหรอกเท่าที่ดูเสียงจากใน LIVE ที่ส่งกันเข้ามาเนี่ยบอกว่าถ้าเลือกได้ก็จะไม่กิน แต่คำถามของฉันก็คือว่า เราจะมีสิทธิ์เลือกจริงๆใช่ไหม จะไม่มีใครมาย้อมแมว เอาข้าวเก่า
อ๋อ
ไปปนกับข้าวใหม่ใช่ไหม เพราะว่าในกระบวนการของการขัดสีอ่ะ
คือ อา
มันอาจจะทำได้นะ
อา อา
เรียนเชื่อว่าเพราะว่าคุณภูมิธรรมบอกว่าเดี๋ยวให้ลงสีให้คนเขาไปดำเนินการขัดสีอะไรแล้วเอาไปขาย
อา
คือการขัดสีให้ข้าวขาวเนี่ยเรียนเชื่อว่าทำได้ แต่ไอ้เชื้อรา ที่มันอยู่ในข้าวเนี่ย ซึ่งอุณหภูมิ100องศาเซลเซียสมันฆ่าไม่ตายนะคะ
ครับ
อันนี้คือความน่ากลัว